สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้กุ้งก็จิมาแนะนำคลิปกุ้งอีกคลิปหนึ่ง แบบเป็นความภูมิใจนะเพื่อนๆ ที่แบบเองเพาะเองปลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆ ดูว่าชีวิตกุ้งเป็นแบบนี้นะ โดยการที่แบบว่ากุ้งติดโควิด มันกลับไทยไม่ได้ เพราะว่าทุกปีกุ้งกลับไทยทุกปี แล้วปีนี้มันไม่ได้กลับไทย กุ้งก็เลยหางานอดิเรกทำตอนที่ร้านมันกำลังปรับ คือตอนนี้กุ้งทำร้านใหม่นะคะ ปกติกุ้งจะขายของอยู่ที่ร้าน ที่มันจะมีช็อปของแฟนนะคะ ที่กุ้งทำงานอยู่ประจำ ส่วนใหญ่ทำเสร็จก็จะปิดหน้างานก็จะกลับไป holiday กับไทย 4 เดือนทุกปีนะเพื่อนๆ นะ ก็จะไม่ค่อยได้ทำอะไรกิจกรรมแบบนี้ พอได้ทำแล้วมันสนุก แล้วมันทำให้เราคิดถึงเมืองไทยมาก แล้วกุ้งเป็นคนที่ชอบกินผักมากๆ นะเพื่อนๆ มันก็เลยสนุก วันเนี้ยกุ้งก็จะมาปลูกเนี่ย ตัวนี้ อันนี้ปลูกไปรุ่นที่แล้วนี่มันใหญ่แล้ว สปานากี้นะคะ แต่กุ้งไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกแบบไหนนะ แต่กุ้งของกุ้งอ่ะ กุ้งจะเรียกแบบนี้ อันนี้กุ้งก็ลงไปนิดหน่อยแล้ว ก็เลย เอ๊ะ เรียกแฟนมาถ่ายให้ดูกันนะ กุ้งทำแบบไหนอะไรยังไงนะ เดี๋ยวกุ้งขอไปเอาพันธุ์มันอีกนิดนึง เพราะว่ากุ้งน่ะ กุ้งโรยไว้ตรงนั้นเด้เพื่อนๆ กุ้งโรยไว้ตรงนั้น เดี๋ยวกุ้งไปเอามาเด้อ เนี่ยกุ้งโรยไว้ตรงนี้ นี่อุปกรณ์ของกุ้งเด้อ นี่เพื่อนๆ กุ้งโรยไว้ตรงนี้ นี่ ง่ายง่าย โรยเกาะไว้ เกาะก็เกิดดีดี นี่ กุ้งก็จิขุดเอาแบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็ถมมันไว้ งวดหน้าอีกก็มาลงแปลงอีกเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ เพื่อนๆ มันก็จิได้มาเป็นแบบนี้เด้ นี่ นี่ ให้ดูชัดๆ นี่เพื่อนๆ ก็จิได้มาเป็นแบบนี้ พอได้มาเป็นแบบนี้แล้ว อันนี้ก็ทานตะวันเด้นี่ ไม่กล้าเหยียบมัน เพราะว่าเอามาโรยไว้ พันธุ์พี่ชายเขาให้มาทั้งนั้นแหละจ้ะ บ่ได้ซื้อดอก บ่ได้ลงทุน ลงทุนก็คือว่าปุ๋ย ตรงนี้นิดๆ หน่อยๆ ที่ซื้อมาจากร้านค้า พอได้มาปุ๊บ กุ้งก็จะมาแยกออกเป็นต้นเป็นต้นแบบนี้ นี่เพื่อนๆ กุ้งก็แยแบบนี้ นี่เพื่อนๆ กุ้งก็ใส่แบบนี้ นี่ อันนี้กุ้งทิ้งไว้แล้วเสียดาย กุ้งก็จะปลูกเลย ใส่ไปใส่ไป จนว่าเต็มหนานเลยเด้อเพื่อนๆ เด้อ นี่ ความสุขเนาะเพื่อนๆ เนาะ ของคนไกลบ้าน คนมาอยู่เมืองนงเมืองนอก นี่ กุ้งก็ปลูก ปลูกไปนู้นจนเต็มหนาน ตัวนั้นก็เป็นแรดิช เดี๋ยวเวลาเก็บแรดิชแล้วกุ้งก็จะมาถ่ายเพื่อนๆ ดูเด้อ พอเขาใหญ่แล้วนี่ เขาก็จะใหญ่เป็นต้นแบบนี้นะเพื่อนๆ นะ มันจะใหญ่กว่านี้อีกนี่ เป็นต้นแบบนี้ ต้นใหญ่ๆ เลยนะเพื่อนๆ ถ้าใหญ่แล้วเดี๋ยวกุ้งจะมาทำอาหารเกี่ยวกับสปานากี้ให้เพื่อนๆ ดูนะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ คิดถึงเพื่อนๆ ก็เลยทำงานก็เลยถ่ายให้ดูว่ากุ้งทำแบบไหนนะ อะไรแบบนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย